มือมีเกณฑ์
จ้า
นี่ก็อุ้มมีเกณฑ์แต่มีผู้เป็น ก็เป็นด้วยตัว
ครับ <laughs> ลูกไส้ลูกไส้ น้องแคมปัสนะคะโอ้ว่าแมนผิดคนน้องแคมปัสอยู่น้องพี่อ๋อ
ไวนะ
อะไร
ไวนะ
บอกอ้อมให้ผู้ใดกิน
มึงบ่สวยไง กูคือลูกรักไง
จงไว้เถอะออมสู่ลูกสาว ฉันก็บ่เห็นฉันนึกว่ามันเบิดแล้วหรืออหย่างฉันบ่เห็นเลย
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร
<laughs> เขาก็เห็นนี่ล่ะเดี๋ยวเขาก็ได้กินคือกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ บุญแตง
เฮ็ดหยังอีก
แตงอีกแล้วแตงนี่แหละแตงนี่แหละมื้อแรง เอาสิมีอย่างเดียว แคมปิ้งย่างตัวแนวนี้ นั่งไล่ทรงไล่สดอิหยังแล้วมันมีพกศอกพกซ่องมาทานเพิ่นว่าบุญแตงว่าก็ เอานี่นะซะกันเนี่ย เอาตู้ยังลงซะกัน เอาให้เบิดที่นอนหมอนหมู่
งานเล็กๆบ่
แบบมินิ ครับพวก
โอ้
ห่วยมันก็เลยกลางเละๆไม่รอดเลย ที่กลางลงแล้วเนาะนี่กลางถูกไม่ดีอ่ะ
เทียงขาแม่มบ่นึง
กลางว่าเดียวอยู่
มานอนไหม
โอ้ยอยู่นี่อย่างพี่น้ายังบ่เจ็บ
พออยู่แล้วนั่น
เออตัวนี้เขาไปพุ่นนั่งพุ่นมองเขาเห็นพุ่น เขาอยู่ห้องสีทันสีเทิน เอาเนาะ เดี๋ยวบางดอกมัน ทะลุบ่ มีดอกทะลุอันนึง อ๋อ โอ้ย ดอกหาดอกมันอยู่ไสบ่เห็น อีหยัง มันทะลุเหมือนกูไปเฮ็ดรถแห่เหมือน มันอันเด็กคำนี่มันสอดพุดลงไป ลงไปไหม พุดลงไป จับ โอ้ยไปไป เนี่ยพูดเนี่ย เนี่ย
ห้อยห้องกันเนี่ยคือ
พ่อยังออกไปอีกที่ล่ะ ขอบหัน ขอบหันมองไหนจังสิมีมองคนอยู่
ตัวมันออกมาดอก มันขาดตัวมึงมันจะก็เรียน เออ ว่าไง เบิดมาเด้อ ห่วย มือแรงมือแรงมือแรงมือ มือยังมือแรงแหม หมอลำยังมือแรงเด้ กลับมาอะไรนั่น ไม่ย่ำเด้ไปอุ่น โอ้
เป็น มึงจะ
นี่แต่แนวเนาะโอ้มือแรงเลี้ยง ไปมาคือว่านึกไม่ที่ดีเลยมือแรงอะนะตัดง่ายเลยนี่ แม่นมาแล้วเดี๋ยวไปครับบางอันน้องครับครับไปเฮียนนั่นมาเมื่อยปวดขากัน ก็ไปอีกเลยบัดนี้ก็ไปเลย โอ้ สิซักผ้าอยู่มื้อแลง มือมีเกณฑ์
<laughs> จ้า
มีตัวอุ้มมีเกณฑ์แล้วมีผู้เป็น ก็เป็นอยู่แต่ว่า
อันนี้เอามาแต่บ้านเราใช่ไหมเนี่ย
แม่นของแม่นั่นแหละ ของแม่มึงแหละอยู่ในห้องแก้วพุ่น เฮ็ดรถแห่ประจำครับซุ่มนี่ละเฮ็ดรถแห่รถไถนี่
อ๋อ ตอนกีฬาสีกับงานนั้นน่ะที่เราเอาขึ้น
เออ ซุ่มนี่ละตุ่มๆ นี่ไม่อะนี่ นี่ดู มีหอดไฟมันเด้ มันจะแต่งเอาเพิ่น ไม่แต่งเอา ไฟรั่วไฟหยัง นี่เป็นเฮ็ด นี่คือซักอยู่
ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจัดงานปาร์ตี้นะคะ เพราะว่าวันนี้โฟกซองนะคะ ไปเบิ่งผู้บ่าวโฟกซอง นะคะ ปาร์ตี้แล้วก็จัด อันนี้มุ้งมิ้งก็มาแล้วนะคะ มุ้งมิ้งก็มาถึงแล้วนะคะ
เพิ่งมาถึง บางแรงนี่
ทีมผู้บ่าวโฟกซองคืนนี้นะคะ
เยี่ยมครับ
<laughs> ลูกไส้ลูกไส้น้องแคมปัสนะคะโอ้ว่าแมนผิดคนน้องแคมปัสอยู่ทั้งพี่อ๋อ
คนนี้ครับ ไวนะ
อะไร
อันนี้ไวนะ เขาค่อนข้างไวนะอันนี้เพื่อนครับ เป็น
น้องนี่มาดูใกล้ๆหน่อยสิ
อะไรนะ เป็นคนโสดครับเด้
มานี่บ่โสดได้เพราะว่า
แม่ก็เป็นคนโสด
โอ้โห อย่าให้ได้ยินได้นะ
ตัดไม่บ่บัดนี้
เป็นลมเลยมา
เป็นเล่ากันหลัง นั่งหันนั่งหัน
บ้านผัวเนี่ย แคมบอกว่า
ปาร์ตี้นะคะก็เรากำลังติดไฟกำลังทำไฟกันอยู่นะคะแบบ มินิเหมือนแรกนี่คือแบบเป็นงานโฟกซองแบบมินิแบบน่ารักนะคะ ทีมงานก็มาแล้ว วัดแพรวก็มาแล้วนะคะก็ อุ้ยใครมา
อืม
คนสวยมา
เออ คือว่าเป็นเจ้าของบ้านคือบ่ห้องก็มา
เจ้าของบ้านอย่างบุรีคือห้องกามา
นี่
หมูลูกไส้หมูแคมปา
อันพวกเฒ่าๆก็เกาหลีก็รอดที่
มันเข่าเร็ว
โอ้ย นี่เดซัน
ไอ้เกม
เอาละ
ไก่กูแน่ๆอย่ามาไก่
จักสิลูกผมเม็ดอย่าง
ขี้หน่อยแฮง
อีลุย
โอ้ยผู้ใดก็ท่วงมึงแห้งแต่แม่
มึงอยากเจอของจริงเหรอ
อ่า
บอสก็มาแล้วนะคะ
คนสวยมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คมชัดลึก
เขาจะลึก
เบิ่งเกียบบอทันเอฟซีเบิ่งคลิปเกียบบอทัน
เบิ่งบสนะ
อ่านโล่งคักโล่งแน่นะบ่แม่นนี่ลุยเด้อนุ้งนิงจะแม่นมันไล่สดก่อน
วันนี้เราก็จะมากินข้าวนะคะเมนู
AI
มึงหูบอง่วออกลูกตั้งแต่มือที่ว่ากูลงคลิปที่ว่ามันออกลูกนั่น
กูคิดในใจอยู่ว่าเออกูคือบ่ได้กินวะ
กูก็ว่าได้กิน แล้วคงก็มาออมนี่
บ่
บ่ออมให้ผู้ใดกิน
มึงบ่สวยไง กูคือลูกหลักไง
จงไว้ถ้าออมสู่ลูกสาว ฉันก็บ่เห็นฉันนึกว่ามันเบิดแล้วหรืออหย่างฉันบ่เห็นเลย
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร
<laughs> เขาก็เห็นนี่ล่ะเดี๋ยวเขาก็ได้กินคือกัน
ก้นมันน่ะบ่ดี
เอาจานแบ่งมาให้นี่ มาดูเมนูค่ะ
ที่จริงแล้วกูคือลูกยายต้อม
หมกฮวก อ่อมน่องงัว น่องงัวแพ้วๆ ที่ว่าออกลูกตะมื้อนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นน้องก็มาอ่อมคุณแม่
เลิศ
ทอด โอ้ ย่าง
ย่างค่ะ เพราะว่าคนสวยย่าง
โอเคค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็จะมีงานโฟล์คซองตอนเย็นนะคะ กำลังเตรียมสถานที่นะคะ พี่น้องคะ ขอกินข้าวก่อน รอดูไลฟ์สดนะคะ
พี่น้องมีเขาเรียก